ครับผม กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องยูทูบบุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีเดือนใหม่ครับผม 2 ธันวา 2567 ครับ มื้อนี้เฮาสิมาเปิดแบ่งวัวแม่ลูกครับผม เป็นแม่ลูกเมียกับแม่ลูกผู้นะครับ แล้วก็สิมีเล่น้อยมาเข้าคู่นำอีกตัวหนึ่งนะครับผม มาเข้าคู่ไปนำกันนะครับ เราเริ่มจากแม่ลูกเมียก่อนครับผม แม่ลูกเมียงัวลูกสองครับ ส่วนสูง 133 135 ครับผมนี่ ลูกสาวเป็นชาโลเล่นะครับ นี่นะครับ แม่ติดโบสอย่างดีครับ สีแดงดีนะครับผม สีแดงดี นี่ลูกสาวครับ อายุประมาณ 3 เดือน 4 เดือนนะครับ อยู่ประมาณ 4 เดือนนะครับผม อายุประมาณ 4 เดือนนะครับ ลูกสาว ครบนี่ 17,500 บาทนะครับ 17,500 บาทครับผม แม่ลูกเมียร้อยเลี้ยงเลยนะครับ 17,500 บาท พร้อมส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตรแรกนะครับ คมที่สองครับ เป็นแม่ลูกผู้ครับผม งัวลูกสี่นะครับผม ส่วนสูงแม่อยู่ราว 120 นะครับ เบิ่งนี่บักหล้าดำๆนี่ครับ สายดำนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับผม ไปลูก ไปหาแม่ก่อน ไปหาแม่ก่อน ไป งัวเชื่องๆนะครับ นี่ คมนี่ 10,500 บาทนะครับ 10,000 กับอีก 500 บาทนะครับ ถูกราคาเฮาส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตรแรกนะครับ เดี๋ยวสิเอาบักหล้าเข้ามานำนะครับผมนี่ หล้าชาโลเล่นะครับ ชาโลเล่น้อย อายุ 6 เดือนนะครับผม นะครับ ส่วนสูงอยู่ 116 118 นะครับ นี่กำลังกินหญ้าอยู่ครับ เล็มหญ้าดีครับ จัดสามตัวนี้ใส่กันนะครับ เอาไปในราคา 18,000 บาทครับผม 18,000 บาท ได้งัวสามตัวนะครับ เอาไปเลี้ยงไปขุนนะครับผม ผู้ใดแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วนะครับ 18,000 บาทครับ พร้อมส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตรแรกนะครับผม ครับ นี่นะครับ มักชุดใด มักร้อยใดนะครับ หรืออยากได้ตัวน้อยนี่ เข้ากับตัวนี้ก็ได้นะครับ โทรมาเว้ากันนะครับผม 0843211599 เด้อครับ พิกัดของเฮาตั้งอยู่บ้านดู่ใหญ่ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม มักตัวใดสนใจตัวใดนะครับ เบิ่งรายละเอียดในคลิปดีๆครับผม ให้ไว้ชัดเจนนะครับ ให้ไว้ชัดเจน นะครับ มานำกันท่านแค่เปิดคอกนะครับ ถ้ารับอยู่หน้าคอก เฮาบ่ได้ขอมัดจำก่อนแม้แต่บาทเดียวนะครับผม ไกลๆบ่ว่ากันครับ ว่าแต่มักนำกันนะครับผม จัดส่งให้ได้เบิดนะครับ แม่ลูกเมีย 17,500 นะครับ แม่ลูกผู้ 10,500 นะครับ หรือชุดสามโตนะครับ เอาหล้าเล่น้อยไปนำนะครับผมนี่ 18,000 เท่านั้นนะครับ บ่เปิดแยกนะครับ ตัวเล่น้อยนี่นะครับ มันสิเป็นงัวราคาสูงนะครับ หรือผู้ใดอยากได้อีหลีนะครับ จั่งโทรเว้ากันหลังไมค์นะครับ 0843211599 ครับผม งัวทุกตัวประกันตำหนิให้ขาทกขาถอนนะครับ กระดูกสวงสุดด่วนครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สนจิตสนใจจั่งใดเน้นเป็นการโทรมานะครับ เน้นเป็นการโทรมาเว้ากันนะครับ มันยังแล้วยังทั่วกันครับผม สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ